สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกครั้ง วันนี้เราจะมาคุยเรื่องวันสบายๆสไตล์เฮยหลงของเรา นะครับ วันนี้ถือเป็นวันหยุดของผม นะครับ วันหยุดของร้าน นะครับ จากที่ผมคุยกับเพื่อนมาเนี่ย หลายคนบอกว่าที่ทำออนไลน์บอกว่าควรไหม ควรที่จะคุยเรื่องสบายๆบ้าง คุยนอกเรื่องเกี่ยวกับเรื่อง ที่คุยบ่อยๆ เช่นเรื่องงานเรื่องการค้าเรื่องการตลาดเรื่องอะไรก็แล้วแต่ นะครับ ผมก็น่าสนใจ นะครับ จากคราวที่แล้วคลิปที่แล้วก่อนนู้นที่ผมทำ 2-3 วันที่ผ่านมา เกี่ยวกับเรื่อง มีคนถามเรื่องผม ว่าชื่อ ARIK 1975นี่ พี่เขียนหนังสือใช่ไหม ผมก็ตอบไปว่าใช่ เชื่อไหมครับว่าคลิปนั้นน่ะ คอมเมนต์ กับ inbox เข้ามาเยอะเลย เยอะกว่าที่ผมทำคลิป มาเกือบ20 คลิป ยังคอมเมนต์ไม่เท่ากับคลิปนั้นคลิปเดียว นะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาไล่ตอบว่าสบายๆ นะครับ นอกเรื่องบ้าง นะครับ ว่าคอมเมนต์ต่างๆเป็นอย่างไร นะครับ แต่วันนี้ผมเป็นวันหยุดของผม นะครับ ผมก็มา ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะ ถ้าวันหยุดเนี่ยผมก็จะตื่นประมาณนี้ครับ 7-8 โมง 7 โมงกว่า นะครับ เพื่อที่จะออกมาหาร้านกาแฟ นั่งชิลๆบ้าง อ่านหนังสือบ้าง เพื่อแต่งนิยายบ้าง นะครับ ส่วนใหญ่ผมชอบร้านกาแฟนั่งร้านกาแฟใหญ่ๆหน่อย นะครับ บรรยากาศมันจะได้ไอ้นี่บ้างการนั่งร้านกาแฟเล็กๆเนี่ยบางทีมันอุดอู้ นะครับผมชอบนั่งร้านกาแฟใหญ่ถึงแม้ว่าจะ ไม่ค่อยคุยกับใคร ไม่ได้คุยกับใคร เพราะว่ามานั่งทำงานส่วนตัว ครับ วันนี้ผมก็มาปุ๊บเนี่ย ออกจากบ้านปุ๊บเนี่ยบ้านผมอยู่เยาวราช ผมออกมาปุ๊บก็แค่ 1-2 สถานีรถไฟฟ้า MRT ก็คือมาที่นี่ครับที่ทุกคนเห็น นะครับ ที่ทุกคนเห็น นะครับ ครับ นี่นะครับ ที่ทุกคนเห็นเนี่ยคือ สามย่านมิตรทาวน์ ผมจริงๆผมชอบมานั่งที่นี่ บ่อยๆเพราะว่าทุกเกือบวันหยุดเกือบทุกครั้ง เพราะว่าหนึ่งมันสบายดีแล้วมันไม่ไกลจากที่ผมอยู่นะ ใช้เวลาประมาณ ไม่ถึง10 นาทีผมก็ถึงแล้ว นะครับ แล้วก็ หากินอะไรตรงเนี้ยแล้วถึงจะกลับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าการที่ หยุดเนี่ยผมก็ชิลๆครับ เรื่อยๆนะครับแต่งหนังสืออ่านนิยาย ร้านกาแฟต่างๆบางทีขลุกอยู่ได้หลายชั่วโมง นะครับ 3-4 ชั่วโมงยังอยู่ได้ นะครับ นี่คือวันเบาๆสำหรับผม เราก็อยากจะบอกว่า ไม่ นะครับก็พักผ่อนกันบ้างนะครับ ทำสิ่งที่ตัวเองสนใจที่ชอบ เป็นเรื่องปกติครับ นะครับ ของชีวิต นะครับ คง บางครั้งผมก็ไป ร้านกาแฟที่อื่นบ้าง นะครับ ก็อย่างที่บอกไปต่างจังหวัดบ้าง นะครับแต่เพียงแต่ว่าที่ไม่ได้ทำเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าถ้าไม่จำผมไม่ได้คิดว่าจะ สืบทอดดำเนินธุรกิจเพื่อต่อเพื่อความมั่นคงให้กับ แบรนด์ตัวเอง หรือพูดง่ายๆให้ธุรกิจของตัวเองคงอยู่ได้คงไม่ได้คิดว่าจะออกมาทำอะไรแบบนี้ ครับ ก็นะครับ แล้วเดี๋ยว คลิปหน้าในเมื่อมีคนถาม นะครับแค่คลิปที่ผมบอกว่าผมแต่งหนังสือแต่งนิยายเนี่ยก็มีคนถามมาเยอะเลย <laughs> ทั้งแฟนคลับเดิมที่เคยอ่านเรื่องราวที่ผมแต่งก็แล้วแต่นะครับ มันก็จับประเด็นได้หลายอย่าง นะครับ มากกว่า30คอมเมนต์ที่อยู่ๆสอบถามผมมาว่า พี่เริ่มอ่านหนังสือเมื่อไหร่นะครับจากคำถามที่ตั้งมาอ่านหนังสือเมื่อไหร่ อ่านนิยายแนวไหนบ้าง ไทยอ่านไหมจีนอ่านไหมเกาหลีอ่านไหม นะครับนิยายฝรั่งอ่านไหม นะครับแล้วก็ พี่แต่งเรื่องอะไรมาบ้างแนวไหนเกี่ยวกับอะไร เดี๋ยวผมจะมาค่อยๆเล่าเพราะถ้านอกเรื่องพวกนี้ นอกเรื่องได้หลายหลายคลิปเลยครับ ผมทำได้หลายคลิปเพราะว่า มันต้องค่อยๆพูดทีละเรื่อง นะครับแต่เราก็จะมาบอกเราจะมาตอบ คอมเมนต์ทุกคน นะครับ ว่า ผมก็ ไม่ได้ปิดบังเพราะฉะนั้น ก็ทำให้มันเรียวๆแบบนี้ทุกครั้งนะครับไม่ได้ปิดบังอะไรว่าจะ ต้องปิดบังตัวตนไม่อยากโชว์ตัวไม่ใช่มันเมื่อ นะครับ เพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมาบอกให้ฟังว่าเกี่ยวกับนอกเรื่องเบาๆ กับสไตล์เฮยหลงของเรา นะครับถ้าสนใจสินค้าแบรนด์เฮยหลงก็ หาซื้อได้ที่ Shopee หรือ Lazada นะครับ สินค้าของเราก็จะเพิ่มลายต่อไปอีก นะครับ มากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นบ๊วยผลไม้อบแห้งธัญพืชต่างๆนะครับ สั่งซื้อได้ครับ ที่ Shopee หรือ Lazada นะครับ ถ้ายังไงแล้ว นะครับขอบคุณนะครับ